หัวข้อต่อไปจะเป็นการอธิบายการพิมพ์รายงานภงด.1 แบบรายงานนะคะ ซึ่งเราจะไปค้นหาด้วยรหัสที่ Search Menu นะคะ แล้วก็พิมพ์รหัสลงไป PTAX1M นะคะ เสร็จแล้วก็กดค้นหาค่ะ ก็จะปรากฏหน้าต่างใบต่อภงด.1 ประจำเดือนนะคะ เราก็จะเลือกช่วงเดือนที่พิมพ์รายงานนะคะ คือเดือนกุมภาพันธ์ 2558 ค่ะ วันที่จ่ายเงินเดือนก็คือวันที่ 28 เดือนกุมภาพันธ์ 2558 ค่ะ เสร็จแล้วกดโอเคค่ะ อันนี้ก็กดโอเคข้ามไปเลยค่ะ พอปรากฏหน้าต่างนี้เราก็จะไปเลือกที่ออกเป็นไฟล์นะคะ แล้วก็มาที่ตัว แล้วก็เลือก RPE นี่นะคะ แล้วก็ถ้าหากเราจะเลือกว่าจะให้อยู่ Directory ไหน แล้วก็มากดที่กล่องสี่เหลี่ยมข้างๆนี่ค่ะ แล้วก็จะมีปรากฏหน้าต่างเล็กๆแบบนี้ขึ้นมานะคะ ถ้าหากเราต้องการที่จะเปลี่ยน Directory เราก็จะมากดตรงนี้นะคะ คือเปลี่ยน Directory แต่ตอนนี้เรายังไม่เปลี่ยนนะคะ เราก็จะกด Back กลับไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะกด Print หรือ F10 ค่ะ รอสักครู่นะคะ โปรแกรมกำลังประมวลผล นี่ค่ะ ก็จะได้รูปลักษณะแบบนี้นะคะ เมื่อเราดูแล้วหรือว่าปริ้นเรียบร้อยแล้วเราก็ Escape ออกค่ะ แต่แล้วค่ะ